เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Ball JanTaKong นะครับ และวันนี้เราอาจจะอยู่กับเกมที่มันจะเก่าไปสักนิดนึงนะครับผม แต่เป็นตัวการ์ตูนที่ผมแม่งโคตรจะชื่นชอบนะครับ นั่นก็คือ Ben เทน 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 กันนะฮะ จะเป็นยังไงเราลองสตาร์ทกันเลยนะครับผม กด spacebar นะฮะ เข้ามาก็ให้ setting เดี๋ยวเรา setting กันก่อน โอ้จอไม่กากเกินนะฮะ เดี๋ยวเราจอใหญ่ อ่าปิดเสียงเพลงแหละ กูดูละแม่ง เพราะมันน่ารำคาญมากนะฮะ อ๋อไม่มีภาษาไทยครับ กูจะเลือกทำไม ไม่มี เดี๋ยวเราปรับแบบ Quality นี้เป็น Ultra ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องดูปุ่ม Control ก่อน Move ก็เป็นปุ่มลูกศร C เป็น Counter S Attack นะครับผม Alien Select คือ Tab อ่าเดี๋ยว จะงงๆไปสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกูจะแคปรูปไว้ไอ้เหี้ยแล้วกูจะดูตอนเล่นเนี่ย โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะ Enter แล้วก็ออก โอเค กูต้องการ Apply มาต่อไปนะครับผมก็จะเป็น New Game รอมันโหลดฮะท่านผู้ชม มาแล้วครับผมเข้าหน้าจอมาแล้วฮะ อ่านี่ลองให้เราเดินก่อนนะครับผม โอเคฮะ spacebar เพื่อกระโดด โอเค ก็ไม่ยากนี่หว่า อ๋อ S ที่เป็น Attack นะครับผม เป็นการโจมตี ว้าว เฮ้ย แล้วกูเป็น โฟร์อาร์ม เหรอ ได้ดิ ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับเนี่ย อ่า อุ้ย ดีเป็นเหมือน เหมือนเป็น talent ของมัน นี่ อ๋อ F อ๋อ มันมีอ่าเขาเรียกว่า stamina อยู่ข้างล่างนะฮะ โอ้กดยากเหลือเกิน อ่า
I've got real flair.
Don't fry this at home.
Don't try this at home. <laughs>
Oops.
What do you call that?
Awesome? No, wait. Ultimate.
I just bought that tent last week.
You're in for it this time.
อ้าว เริ่มมันก็
Sorry, Grandpa Max.
อ่าเป็นเนื้อเรื่อง เลย
Oh, no big deal. Just gives me an excuse to visit the new sporting goods store when we get to town.
ผมก็ยังแบบงงๆ
Mm.
อยู่นะฮะ
Besides, that's what your allowance is for.
แต่ว่าเออเดี๋ยวมันน่าจะ ค่อยๆสอนไปแหละ
I think six months' worth or so should buy a really nice replacement.
Mm.
ดาวน์โหลดเกมนะครับผม รอกันแป๊บหนึ่ง
Maybe they'll have a grand opening tent sale. Maybe something in the three to four months allowance range.
Guess we won't be finding out any time soon. Looks like it's parade day. No way we're getting past that crowd.
Nice. Looks fun. Let's check it out.
It sure doesn't look like they're having fun.
Yeah, and I see why.
โอ้มีตัว
Is this the most fun ever, or is it just me?
ตลกนะครับผม เป็นไอ้เพนไอ้ ไอ้
All right, it is just me.
ไอ้เหี้ยลืมชื่ออะไรวะ เพนนี่ไวท์หรือเปล่าวะเนี่
Your happiness should be just about sucked dry by now.
ย มึงคือเพนนี่ ไวท์หรือเปล่า
I gotta stop him. He's stealing people's happiness.
I'm not happy about you going up against Zombozo alone.
ขโมยความสุขของผู้คน
Yeah, that might not be such a great idea.
It must already be affecting you guys. Don't worry. I got this.
อย่าห่วงเลย
Well, look who's here.
จัดการเอง
Luckily, I'm ready for you this time.
โว้ว โอ้โห
Ha! I'd love to stick around for the fun,
<laughs> มึงโดนเพนนี่ไวท์จัดการเลยเนี่ย
but I can't stand being around all these sad sacks.
ไอ้เบน มึงเปลี่ยนเป็นตัวอื่นดิ
Take 'em, boys!
จัดการมัน ไอ้เจ้าหนู เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูไปยังไงอะ โดดมาตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ หรือว่าเราต้องแปลงร่างกันก่อน อาจจะไม่ใช่ อ๋อ มันเป็นการ dash นะครับผม เฮ้ย ต่อย ต่อย อุ้ย อุ้ย เยอะเหลือเกิน หัวไม่ไหวแล้วต้องแปลงร่าง
Been dangerous.
โฟร์อาร์มาแล้ว นี่ไง นี่ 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 ต่อย ต่อย ต่อยมันกัน ต่อย ต่อย ต่อยให้หมด โห เกือบตาย เล่นยังไม่คล่องนะฮะ ท่านผู้ชม เราต้องแบบใจเย็นๆ นี่คืออะไรเนี่ย ยังกูต่อย ต่อย
Turn up the heat on these guys.
โห เยอะจัดครับ เยอะจัดท่านผู้ชม
This might sting a little.
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
Owie!
เดี๋ยวก่อน นี่ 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 มาดิ มาดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ มึงทีละตัวได้ไหมล่ะ ไอ้หอก นี่ไง โอ้ โหเกือบตาย
Good work, Ben. Looks like Zombozo got away.
ทำได้ดีมากไอ้เบน
Yeah, and it looks like the townspeople are still down in the dumps.
แต่ กูเกือบตาย
Whatever Zombozo is doing to steal their happiness, he must still be doing it. How about you guys? You still happy?
โอ้มีความสุขไหมล่ะ
As much as we ever are when you're being all you.
Uh, now is not the time.
อ่า ไอ้ ญาติผู้หญิงมัน
Gwen, tell Ben what you found.
ชื่ออะไร ชื่อเกวนป่ะอ่า
Right.
น่าจะ เป็นเกวนนะครับผมแล้วก็
Well, I noticed that there are a bunch of weird devices around here.
ปู่แม็กซ์
They look like some kind of transmitter or relay.
อันนี้ก็ ผมก็ไม่ได้ดูนานนะ
Huh?
อาจจะลืมชื่อตัวละครไปนะฮะ
What? Sorry, sorry.
แต่ไอ้เบนเนี่ยกูจำได้
You were saying?
I was saying that these relays or transmitters are...
แน่นอนนะ
That they might be what Zombozo is using to suck away people's happiness.
Huh? I mean, yeah, that's why I was so bored. I figured that out like forever ago.
Uh-huh. Ben, why don't you try to track down Zombozo and maybe look into finding a way to stop all of this?
But what about the happiness sucker? Won't it, you know, suck my happiness too?
The watch should protect you, but I'm taking Gwen back to the Rust Bucket. We should be safe from the effects in there.
I'll be fine. You guys better get as far away as you can.
Good idea. I feel happier already.
เฮ้อเป็นปู่จะเข้าข้างเข้าทุยเข้าข้างเกวนนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ย ดูดูดูแลมันดิดูกดตัว F <laughs> What the fuck อะไรวะเนี่ย ลองลองเปลี่ยนตัวบ้างนะฮะ
Let's heat things up a little.
นี่คืออะไรอะ บูทอะ อ๋อ อ๋อ นี่คือเป็นการปลดล็อก ทุยปลดล็อกนะครับผม พลังเอ่อแต่ละตัวนะฮะ มาใช้หกร้อยนะครับ เรามี Alien Point แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเอง คือน้อยจัดนะฮะ แล้ว แล้วถ้าเราจะตายคือเราฮิวยังไงอ่ะ
Still heading the right way. Good.
โอ้ my god นั่นแหละมึงมา มาดิ กูจัดการให้หมดไอ้สัตว์ อุ้ย อุ้ย ป้องกันดิ ไอ้หนู อือหือ กูเกือบตาย เจออัลติเมทกู นี่เปิดอันติครับ แล้วก็บินหนีไป อ่า โอเค ใจเย็นๆนะบอลนะ อุ้ย เยอะจัด เยอะจัด เดี๋ยวก่อนมึงเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ไงมาดิกูต่อยไม่หมดอะไอสัตว์อ่า กูรอตัวละ
Moving on. Check.
แท็บอ๋อต้องเปลี่ยนเป็น โฟร์อาร์ม นะครับเพื่อทำลาย แล้วก็กด F
One door.
แข็งแกร่ง มีความแข็งแกร่ง นี่ไงดูพลังของ โฟร์อาร์ม ครับท่านผู้ชม
Pull up your juice.
ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยต้องกระโดดต่อยนี่ไง นี่คือท่าก๊อต แปลงร่างกดอันติมาแล้วกูโอ้โหยก ยกหิน ยกปูนพื้นปูนซีเมนต์ทุบแม่งหน้าแหกให้หมดทุกตัวนี่ไงพลังแห่งเฮ้ยไอ้เฮี้ยนไม่ตายแข็งแกร่งมึงแข็งแกร่งกว่ากูได้ไงฮะดอกทองต่อยแม่งให้หน้าหัก มาแล้วมึง ดูท่านี่ไง นี่กระโดดเหยียบซ้ำ ไม่ตายดีพวกมึงอะรับรองว่าอุ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะมึงมึงโยนพายใส่กูไอ้สัตว์กูไม่อยากแดกพาย นะอุ้ยหิวพายกูหิวตีนมาดีมาดีนี่หมัดพิทักษ์โลกไอ้เหี้ย สี่หมัดพิทักษ์โลกนะครับผมเอาแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีแมปให้กูดูครับว่ากูต้องไปตรงไหน นี่ไง นี่มึงจะมาตีกูเหรอแม่ย้อยแม่ย้อยนี่ไงอุ้ย ปล่อย counter attack นี่คือแผนของ ยิ่งกว่าแมนยูนี่การ counter attack ระดับจักรวาลนี่ไงต่อยหน้าแหก นี่ไงซ้ำซ้ำก่อนซ้ำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาฆ่ากูเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอะไรมึงจะโยนพายใส่กูทำไมเนี่ยกูไม่อยากแดกข้าวไอ้เหี้ยมา อ๋อตอนนี้เราก็สามารถจะอัพบูทได้แล้วนะครับเอ้า
Hey, Clownface! Step away from the happiness sucker!
It's called a buzzkill battery.
Yeah, that is better. Anyway, you're finished, Zombozo!
Actually,
เจ้าจะโดนจัดการเดี๋ยวนี้แหละ
getting
ไอ้เพนนี่ไว้ <laughs> เหี้ย
I'm just gonna catch you, you know!
กูจะไปจับมึงตอนนี้แหละไอ้แม่เย็ด นี่คือพูดแบบอ่า หยาบคายนะฮะ hardcore hardcore นะครับอย่าเรียกว่าหยาบคาย กูซ้ำมึงก่อนเดี๋ยวมันจะตื่นมา นี่ไง
Come here.
<laughs> เดี๋ยวกูยังงงกับไอ้ไอ้ปุ่ม F นะครับว่าคือมันจะให้ทำอะไรเฮ้ย กูจะขึ้นไปจัดการมึงก่อนไอ้เหี้ยเคลี้ยงพายเนี่ยมึงจะเคลี้ยงมาหากูทำไมไม่ย้อย นี่ไงกระทืบซ้ำต่อ เดี๋ยว อันติ อันติ อันติมาพร้อมนะครับ มา กูจะเคลี้ยงปูนซีเมนต์ใส่หน้าพวกมึง ให้หน้าแหก ปูนซีเมนต์พิทักษ์จักรวาล เรียบร้อยครับ ถึงกับหลับเป็นตายกันทุกตัว
This might sting a little.
ดูมึงดู ดูตัว F โอ้หลังหมด นี่ เดี๋ยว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 โอ้โห กูกดผิดไงเมื่อกี้ อ่านั่นแหละ กูมาละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมโดนลุม อย่างนี้มันไม่ยุติธรรม แล้วเกวนกับปู่แม็ก มึงหายไปไหนเนี่ยไอ้ไม่มาช่วยกู เกวนมันยังไม่มีพลังเวทหรือยังไงเนี่ย ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เพราะเสียงแป้นพิมพ์เนี่ยมันอาจจะดังมาสักนิดนึง แต่ว่าผมกำลังต่อยมันอยู่ กระทืบซ้ำก่อน นี่ นี่มา มึงตัวตลกไอสัตว์เพนนี่ไว้ อ้าวหมดแล้วนะฮะ เมื่อกี้กูจะอัพบูทไอสัตว์ไม่ไม่ได้ทันอัพนะครับผม แม่ง กูกดผิดครับ ผมจะกดตัว F อะ <laughs> มันไปโดนตัว D อ่ะ แล้วตัว D มันคือการพุ่งไปข้างหน้า ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ไง อ๋อ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราก็สามารถทุ่มมันได้นะฮะ เดี๋ยวกูเริ่มไม่ไหวละ กูจะเปลี่ยนเป็น นี่ นี่ไงกูจะซ้ำมึง นี่ซ้ำมึงก่อน ซ้ำมึงก่อนเลย นี่ตัวพวกตัวตลกนะครับ อย่างพวกมึงเนี่ยเป็นได้แค่ตัวตลก มึงเข้าใจไหม บุ้ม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 เฮ้ย เย็ดแค่ดีว่ะ ดี ดีเลย ดี นี่ไง โอ้โห ไอ้เหี้ย กูใช้โฟอาร์มอยู่ตั้งนานนะครับผม นี่ เฮ้ย โอ้โห ดู ทาเลนต์มันแบบคอตกว่าเยอะไอ้ อ้าว เฮ้ย พลังหมด
Need to make a small adjustment.
ชิบหาย เฮ้ย <laughs> ได้ร่างใหม่ เดี๋ยว ไอตัวนี้มันคือตัวที่สร้าง สร้างออนิทริกขึ้นมานะผม โอ้ เกรแมตเตอร์
I am certain this is the correct path.
นี่ไง โอ้โห เก่งปะล่ะ โชว์ความเก่งให้มันดู หนู ไม่ใช่ไอ้หนูดิเฮียคือมันแก่กว่าเราอีกนะครับไอตัวนี้ แล้วก็ฉลาดที่สุดในจักรวาลน่ะ ดูดิ โหดจัด มึงดูพลังมันท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห มาดิ กูได้ทุกตัว ไอ้จังหวะนี้ มึงมาลุมกูละเลย เป็ด นี่ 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 อะไร อะไร อะไรครับจังหวะนี้ เรียบร้อยหมด เดี๋ยว อ่า เก็บก่อน เก็บก่อน ค่อยๆขยับมาทีละนิด เฮ้ย อ๋ อ
Let's see where this leads.
อย่าบอกว่าให้กูแก้ไขปัญหา อ๋อ ไม่ใช่นะฮะ
Good. On we go.
ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว
What I lack in size, I make up for in intellect.
ก็ยังเจอเหมือนเดิมอุ้ย ใหญ่ โห ตัวใหญ่จัด ได้ทุกตัวได้ทุกตัวบอกเลยว่าได้ทุกตัว
Fun.
นี่ไงนี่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 ได้ทุกตัวกูมาทุกตัวเฮีย ลุมกูเหรอมึงลุมกูเหรอไอ้ดอกทองฮะอุ้ยกูโดนต่อยกูโดนต่อยเจ็บ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน นี่ไงนี่ไงเล่านี่ไงเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ultimate เราค่อยใช้ทีหลังนะฮะเราเก็บไว้ก่อน เพื่อนตีเนี่ยเราต้องแบบ save save ไว้ก่อนเพราะไอ้พวกเฮีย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 มึงมึงมึงลุมกูเหรอฮะมึงเห็นกูตัวเล็กแล้วมึงลุมกูเหรอแหมใจมึงนี่ ด้านมากนะฮะลุมคนตัวเล็กๆอย่างนี้นะ น่ารักน่ารักตัวเล็กตัวเล็ก ไปตรงไหนต่อครับเนี่ย อ่าแดดแดดมาตรงนี้แดดมาตรงนี้อ่าเขาเรียกว่าแดดแหละ อ๋อไอ้ที่มันตีได้กูก็โง่นะครับผม อ่านี่ไงล่ะโอ้โห มีอะไรเปล่า ไม่มีฮะ เสียเวลา นี่ไงถึงว่าแล้วทำไมมันมีเกลื่อนไปหมดคือมันให้เราตีได้เว้ย โง่จัดเลยกูเอ้าเฮ้ยกูตกไปตายเหรอเมื่อกี้โง่จัดแล้วโดนดินี่มึงจงตัวเล็กกว่ากูแล้วตีนเหยียบนะครับอุ้ย
This matter is now
<laughs> เฮ้ยโอ้ยรุนแรงแล้วก็โกงจัด ชอบชอบเลยเนี่ยดีเลยนะครับดีอ่ะ แหม พลังโคตรแข็งแกร่งนะสมกับเป็นผู้สร้างออนิทิกขึ้นมา มึงจะตกไปในหลุมแล้วกัน เป็นการตกหลุมพรางนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะท่านผู้ชมนะอาจจะตกหลุมหลุมรักผมก็เป็นได้นะฮะ อะไรเนี่ย เล่นมุมสูงอย่างนั้นเหรอ เป็น bird eye view นะครับผม ไงเนี่ยให้ไปตรงไหน นายจะให้เราไปตรงไหนเอ่ย เราจะเข้าไปตีกล่อง ก่อน ไอ้ไง
Good. On we go.
กูดิผมกูดอยู่แล้ว ผมเนี่ยกูดกายเนี่ยนี่ นี่นี่นี่ไงเอาพลังก่อนเดี๋ยวเราจะเอาไป อัพทางทาลงทะเลนอะไรก็ว่ากันไปอ่า เฮ้ยมีของลับนะครับผมอยู่ตรงนี้เป็นซูโม่บลูนะฮะอ๋อเหมือนเหมือนที่ปู่
Nicely honoring my collection.
เหมือนที่ปู่อ่ะมันชอบสะสมอ่ะเออน่าจะใช่นะฮะเป็นบัตรซูโม่สแลมอะไรสักอย่างนะ
Get over here!
โอ้ my god โอ้ baby อาจารย์เอ baby จ้าเอ baby หลบได้กูหลบได้กูหลบได้เคาน์เตอร์แข่งมึงเดี๋ยวเดี๋ยวแดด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 ก่อนแดดก่อน นี่นี่ไงสวนทีเดียวแตกสวนทีเดียวแตกแตกหมดแตกไอ้ไอ้ห่าอ้วนมึงนี่กูจะบูลลี่มึงไอ้เย็ดเป็ดไอ้อ้วนตายซะเถอะอุ้ยแข็งแกร่งมึงช่างแข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ตายห่าแล้วครับผม มึงไอ้คนเคลี้ยงพาย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตกลงไปในท่อ
The end.
ไปมาดิปล่อยพลังระยะไกลปล่อยพลังระยะไกล นี่ไงนี่ไงตายครับผม เดี๋ยวก่อนผมขอเก็บทุยเก็บก่อน เดี๋ยวเราจะไปอัพนะครับผม ดูฮีโร่แล้วก่อน โฟอาร์มเป็นตัวที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็อ่านี่ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะ อ้าว โง่จัด Heat Blast Thunderbolt นะครับผมน่าจะน่าจะ น่าจะใช่วะ กูก็โง่กูอ่านว่า Thunderball เว้ย ตลอดอะ Knock Enemy Back อ่ากูอยากอัพ talent ให้ โฟอาร์ม อ่ะเอาก่อนเลยนะฮะโอเคนี่ อ๋อมันอัพได้นี่เราอัพให้ Heat Blast ก่อนแล้วกัน ยังเหลืออีกหกร้อย เฮ้ยเดี๋ยว Cannon Bolt นะครับผมอ่ามันชื่อว่า Cannon Bolt เดี๋ยวมันจะน้อยใจเราอัพให้ Cannon Bolt ก่อน นี่ไงเก็บมาก่อน กูลอง โฟอาร์ม แล้วล่ะ โว้วนี่ไงนี่มีโดดทุบโดดโดดทุบโดดทุบ ไปตรงไหนต่อฮะ ตรงนี้ไปไม่ได้ต้องมาตรงนี้ โฟอาร์มผู้แข็งแกร่งนี่ โอ้ยกล่องอยู่ไหนมาทุบกล่อง ยางรถยนต์
Hit him some more, Ben.
อย่ามาขวางข้านะไอ้พวกบ้า ฮะไอ้พวกบ้านี่ ไอ้พวกบ้า เฮ้ย อุ้ย counter attack นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นนั่นน่ะ นี่ไง ไอ้มึงอย่าคุยมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าข้างหลังมึงอย่าเข้าข้างหลังอย่างนี้ เอาเอาเสร็จกูดิ สวน เอาซ้ำกระโดดเหยียบตายห่ายังจะมาทุบกูเหรอฮะ อุ้ย ไหนไหนต่อยกูมาต่อยกูมาดิต่อยกูมาดิต่อยกูมาต่อยกูมาไอ้อ้วนตายห่าสัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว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 ตกท่อตายห่าไม่เอา มาแล้วครับ เฮ้ย แปลงร่าง
Let's give this a little thought.
กลับไปที่เดิม
Let's get this over with.
โอเค เอาเอาอีกแล้ววะเนี่ย กูจะมาเจออะไรอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ โอ้ ทั่วทุกที่นะครับมีหมด เรียกว่าเป็นบูธ เดี๋ยวนี่คืออะไรเฮ้ย
Oh!
อ๋อ เฮ้ย ให้กูโอ้โหสิบสามนาทีนะฮะไม่รู้ว่านานหรือเปล่าแต่เราได้อ่า ได้อัพทาง talent ไอ้พวกเอเลี่ยนไปแล้วนะครับผมถือว่าได้อัพ alien point มาอย่างดีนะครับผมโอเคครับก็อย่างนั้นก็จบคลิปแรกกันไปก่อนละกันนะครับผมผมก็ยังงงๆอยู่นะฮะกับ การเล่นแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในเกมนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมลองไปศึกษาดูนะฮะแล้วจะกลับมาอีกทีนะครับผมโอเคครับผมท่านผู้ชมยังไงก็ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะคือ Ben10 เนี่ยผมแม่งชอบสัตว์นะฮะแล้วตัวที่ผมแม่งชอบ ชอบแบบเหี้ยๆนะครับผมนั่นก็คือไอตัวที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะ X อะไรเล็กนะฮะน่าจะน่าจะใช่แต่ว่าแม่งยังไม่มานะฮะ ยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ